คุณเคยได้ยินประโยคที่ว่า จงตามหา Passion ของคุณ และจงรักษาสมดุลชีวิตการทำงาน Work-Life Balance ไหม คำแนะนำเหล่านี้ถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในทุกสัมมนา ในทุกหนังสือขายดี และในทุกพอดแคสต์ มันฟังดูสบายใจ ดูมีเหตุผล และทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง แต่วันนี้ผมจะเปิดเผยความจริงที่ว่า นี่คือคำโกหกที่ใหญ่ที่สุดที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อควบคุม และทำให้คนส่วนใหญ่อยู่ในสถานะชนชั้นกลางที่พอใจในความธรรมดา ถ้าคุณต้องการสร้างความสำเร็จที่เหนือกว่าคนอื่น 99%ถ้าคุณต้องการผลงานที่พลิกโลก ถ้าคุณต้องการความมั่งคั่งที่ทำให้คุณมีอิสระอย่างแท้จริง คุณต้องทำลายความเชื่อเรื่องความสมดุลนี้ทิ้งไปก่อน เพราะความจริงที่โหดร้ายคือ ความสำเร็จระดับโลกไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาในภาวะสมดุล แต่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยความหมกมุ่น obsession และความไม่สมดุลอย่างตั้งใจ calculated unbalance วันนี้เราจะเจาะลึก 5 หลักการที่มหาเศรษฐี อัจฉริยะ และผู้สร้างนวัตกรรมระดับโลกใช้ ซึ่งพวกเขาไม่เคยตามหา passion และไม่เคยเชื่อในสมดุลเลยแม้แต่น้อย ทฤษฎี Passion versus Mastery ก่อนที่เราจะเข้าสู่ 5 หลักการ คุณต้องเข้าใจกลไกทางจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังความเชื่อผิดๆเรื่อง Passion Passion คือความรู้สึกตื่นเต้นในระยะสั้น คุณรู้สึกดีเมื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ คุณรู้สึกสนุกกับการเรียนรู้ผิวเผิน แต่มันคือเชื้อเพลิงที่หมดเร็ว เมื่อความยากลำบากมาถึง Passion จะหายไป Mastery ความเชี่ยวชาญ นี่คือสิ่งที่แท้จริง ความเชี่ยวชาญไม่ได้เกิดจาก Passion แต่มันเกิดจากความมุ่งมั่นในความไม่สมดุล เพื่อฝึกฝนในเรื่องที่น่าเบื่อและยากลำบากเป็นเวลาหลายพันชั่วโมง และเมื่อคุณเริ่มเก่งขึ้น ผลลัพธ์ของคุณดีขึ้น คนอื่นเริ่มยอมรับคุณ นั่นแหละคือเวลาที่ Passion ที่แท้จริงเกิดขึ้น มันคือผลพลอยได้ ไม่ใช่จุดเริ่มต้น นักคิดที่ประสบความสำเร็จที่สุดไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยความรัก แต่ถูกขับเคลื่อนด้วยความต้องการที่จะแก้ปัญหาที่คนอื่นทำไม่ได้ พวกเขาจึงเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบไม่สมดุล 5 หลักการแห่งความหมกมุ่น 1. การปฏิเสธความสามารถรอบด้าน หลักการแรก ถ้าคุณอยากเป็นที่จดจำ คุณต้องปฏิเสธการเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้าน ในยุคปัจจุบันเราถูกกระตุ้นให้เป็น Jack of all trades เก่งหลายอย่างแต่ไม่สุดสักอย่าง เราเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ อย่างผิวเผิน ทำงานหลายโปรเจกต์พร้อมกัน และพยายามเป็นทุกอย่างให้กับทุกคน นี่คือสูตรสำเร็จของการเป็นคนธรรมดา ผู้ที่สร้างความมั่งคั่งและนวัตกรรมระดับโลก พวกเขาคือ Master of One เชี่ยวชาญสุดยอดในเรื่องเดียว พวกเขาเลือกที่จะหมกมุ่นในสาขาที่แคบที่สุด พวกเขาปฏิเสธความรู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง และปฏิเสธโอกาสที่ทำให้เสียสมาธิ การเป็นคนมีความสามารถรอบด้านทำให้คุณมีคู่แข่งนับล้าน แต่การเป็นผู้เชี่ยวชาญขั้นสุดยอดในเรื่องเดียวทำให้คุณกลายเป็นร้อยเท่า ทรัพยากรหายากที่ตลาดต้องจ่ายราคาสูงที่สุดเพื่อคุณ 2. วงจรของการทำงานเกินขีดจำกัด หลักการที่ 2 คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้รอให้มีสมดุล พวกเขาจงใจสร้างความไม่สมดุลขึ้นมา การสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ต้องใช้พลังงานและเวลาที่ต้องถูกดึงจากส่วนอื่น ๆ ของชีวิต การทำงานหนักที่ขีดจำกัด คือสิ่งที่แยกคนที่สร้างธุรกิจพันล้านออกจากคนที่ทำเงินเดือนได้พอใช้ ในช่วงสำคัญของการสร้างธุรกิจ การพัฒนาทักษะ หรือการสร้างผลงานชิ้นเอก คุณต้องยอมรับที่จะละทิ้งการนอนหลับ กิจกรรมสันทนาการ และความสัมพันธ์บางอย่างเป็นชั่วคราว นี่ไม่ใช่การทำงานหนักตลอดไป แต่มันคือการสร้างวงจรแห่งความสำเร็จ Success Loop ที่ทำให้คุณมีผลลัพธ์มหาศาลอย่างรวดเร็ว เมื่อคุณสร้างผลลัพธ์ได้แล้ว อำนาจ เงิน และเวลาจะกลับมาหาคุณเอง การเปลี่ยนความเหนื่อยล้าเป็นข้อมูล The Fatigue as Feedback หลักการที่ 3 จงมองความเหนื่อยล้าและความเบื่อหน่ายในช่วงฝึกฝน เป็นข้อมูลไม่ใช่เป็นสัญญาณให้หยุดพัก เมื่อคุณเริ่มรู้สึกเหนื่อยหรือเบื่อหน่ายจากการฝึกฝนที่ซ้ำซาก นั่นคือช่วงเวลาที่จิตใจคุณกำลังถูกผลักไปถึงขีดจำกัด คนส่วนใหญ่จะหยุดและกลับไปหา passion ใหม่ แต่ผู้ที่ประสบความสำเร็จจะมองว่านี่คือสัญญาณว่าคุณกำลังเข้าใกล้ความเชี่ยวชาญแล้ว ถ้าคุณไม่เคยทำงานจนถึงขีดจำกัดความสามารถ คุณจะไม่มีทางรู้ว่าขีดจำกัดที่แท้จริงของคุณอยู่ที่ไหน จงใช้ความเหนื่อยล้าเป็นตัววัดว่าคุณทำงานหนักพอแล้วหรือยัง และใช้ความเบื่อหน่ายเป็นเครื่องมือบังคับให้คุณต้องคิดค้นวิธีการฝึกฝนที่ฉลาดขึ้น เพื่อให้พ้นจากความเบื่อหน่ายนั้น 5. การทบต้นจากความหมกมุ่น หลักการที่ 5 ความหมกมุ่นสร้างการทบต้นที่เหนือกว่าการทำงานปกติหลายเท่าตัว การใช้เวลาหมื่นชั่วโมงในการฝึกฝนทักษะเดียว ไม่ได้ทำให้คุณเก่งขึ้นแค่หมื่นเท่าตัว แต่เมื่อคุณเชี่ยวชาญในระดับที่สูงขึ้น ผลตอบแทนจากการฝึกฝนจะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ เมื่อคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับโลกในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ความรู้ใหม่ที่คุณได้รับจะถูกนำไปเชื่อมโยงกับฐานความรู้ที่แข็งแกร่งของคุณอย่างรวดเร็ว คุณจึงเรียนรู้เร็วขึ้น สร้างนวัตกรรมได้ง่ายขึ้น และสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ไม่สามารถทำซ้ำได้ด้วยคนอื่น นี่คือพลังของการทบต้นที่มาจากการเลือกที่จะหมกมุ่นในความไม่สมดุลในช่วงเวลาที่สำคัญของชีวิต นี่คือ 5 หลักการที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จงยุติการตามหา Passion และจงยุติการตามหาความสมดุลในช่วงที่คุณกำลังสร้างรากฐาน จงเลือกความหมกมุ่นในทักษะเดียว จงเลือกความไม่สมดุลอย่างมีกลยุทธ์ เพื่อให้คุณสามารถก้าวกระโดดออกจากฝูงชน ความสุขไม่ได้มาจากการหา Passion แต่มาจากการได้เป็น master ในสิ่งที่คุณเลือก คอมเมนต์บอกเราว่า คุณจะยอมละทิ้งความสมดุลในช่วง 6 เดือนข้างหน้า เพื่อสร้างความเชี่ยวชาญในเรื่องไหน เราจะมาเจอกันใหม่ใน Deep Dive ครั้งหน้า กด subscribe ช่อง Life Will Change 365 เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และเปลี่ยนแปลงชีวิตทีละก้าวตลอด 365 วันครับ สวัสดีครับ